Allergan นะคะ แน่นอนว่าฟิลเลอร์นะคะ ฟิลเลอร์ของยี่ห้อ Juvederm นะคะ เพราะว่าบางที Allergan ทุกคนยังคิดถึงแค่ Botox แต่จริงๆแล้ว Allergan มีทั้ง Botox แล้วก็ฟิลเลอร์และปีนี้จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นฟิลเลอร์บวก biosimilar นั่นก็คือ HArmonyCa นะคะ HArmonyCa นะคะ HArmonyCa นะคะ HArmonyCa HArmonyCa นะคะ HArmonyCa นะคะ เข้ากังนัมแน่นอนตัวใหม่แบบใหม่แบบสับใช่ค่ะ
spoil เลยเหรอ
สำหรับตัวฟิลเลอร์นะฉีดแล้วอยู่นานทั้งฟิลเลอร์ทั้ง Botox เลย Botox ตัวนี้ก็อยู่ได้เคลมได้ค่อนข้างยาวเลยค่ะ ในเรื่องของฟิลเลอร์ฉีดไปเรื่องอาการยุบยุบบวมบวมไม่มีปัญหานะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ฉีดออกมา finish look สวยจึ้งแน่นอน
อ่าถามคุณออมหน่อยวันนี้เรามามูธีมอะไรงัดกันยังไงวันนี้
คือแล้วแต่จะใส่ แต่เขามีธีมให้มีความ glam มีความแบบนิวยอร์ก
ของเราแบบใส่ใครใส่มันค่าได้ค่าจัดเต็มแบบใครแบบมันไปเลย
เขา มี
ออกมาแล้วก็พอดีเลย
เห็นไหมแต่โดยรวมแล้วออกมาเข้ากันนะคะ
กลมกล่อม
กลมกล่อม
มีคนจะมาฆ่าอยู่
ค่าตัวเองเวอร์ชั่นเก่าก็ต้องแบบไปเรื่อยๆ ไปให้สุดนะคะ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผิดหวัง
แนะนำสายเปรี้ยว สายหวาน สายลูกคุณ มาหมด
คนนี้นะคะคนนี้สายสับ
สายสาม
เสมอ
คืองานเหมือนเดินอยู่เมืองนอก ไม่ได้เหมือนเดินอยู่ในประเทศไทย ก็คือมีบาร์มีดนตรีสด ข้างในก็คือเป็นแบบจำลองเมือง แต่เป็นเมืองของ Allergan เดี๋ยวจะมีหมอจะมาอีกนะคะ ตอนนี้ติดภารกิจอยู่ เพราะว่ากำลังถ่ายเปิดตัว Product ใหม่ของกังนัมนะคะ ก็คือตัว HArmonyCa หมอเราก็วิ่งงานนะคะ จริงๆก็คือขับรถมาจากโคราช แล้วก็มาถ่ายต่อ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยก็จะวิ่งมานี่ หมอเราใส่ใจทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูคุณหมอกันนะคะ ว่าตอนนี้คือต่อแถวเข้าบาร์กันช่ำ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับตัวแม่ สายดื่ม drink
ตัวใหญ่
มาถึงก็มาเข้าบูธดื่ม drink เลยคืออะไร
วันนี้นะคะเรามาแบบ Go and Black นะคะ เพราะว่างาน glam glam เราจะธรรมดาไม่ได้นะคะ กังนัมคลินิกเราต้องแบบจัดเต็ม
มาแล้วนะคะ พระเอกขี่ม้าขาว ให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อหมอต้นนะครับ จากกังนัมคลินิกสาขาโคราชครับ
มาไกลจากโคราชก็คือวันนี้ไม่ได้มาแค่งานนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
ให้บอกหน่อยว่าตอนเช้าไปทำอะไรมา
ตอนเช้ามีแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางคลินิกครับ ซึ่งก็เป็นหัตถการใหม่ที่กำลังจะมีในเร็วๆนี้ ซึ่งเปิดตัวในไทยได้ไม่นานนี้เอง ชื่อว่าหัตถการที่เรียกว่า HArmonyCa ครับ ก็ถือว่าเป็น Product ในกลุ่มสารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่มีตัวยา 2 ตัวเลยก็คือ HA แล้วก็ R5 มีข้อดีก็คือยกหน้าได้ทันทีหลังทำแล้วก็มีการสร้างคอลลาเจนหลังจากนั้นทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมีความกระชับอย่างเป็นธรรมชาติยาวนานต่อไปด้วยครับ
spoil เลยที่เขาเรียกกันว่า up ผิวแบบดูโอ
ใช่ใช่